สนับสนุนโดยฟิล์มกรองแสงไฮคูลออกรถใหม่มั่นใจฟิล์มไฮคูล สวัสดีครับแฟนๆ autolifethailand.tv ทุกท่านครับ ผมนิธิ ท้วมประถมครับ วันนี้ครับผมจะพาท่านผู้ชมนะครับ มาเจอกับพี่ใหญ่คันนี้ครับ Mercedes-Benz GLE นะครับ แต่เป็น GLE ในรุ่นใหม่นะ เป็น Plug-in Hybrid รุ่นใหม่อย่างไรครับ หลายๆ ท่านอาจจะสงสัย Plug-in Hybrid ใน GLE ก็เคยมีมาแล้ว แต่นี่คือ Plug-in Hybrid ในเครื่องยนต์ดีเซล เป็นดีเซล Plug-in Hybrid รุ่นแรกของ Mercedes-Benz ประเทศไทยนะครับ ที่ทำตลาดเจ้า GLE 350 DE 4MATIC Exclusive ในราคาค่าตัวที่ 4.699 ล้านบาท ราคาค่าตัวนี้น่าสนใจนะครับท่านผู้ชมครับ เพราะราคาค่าตัวเขาต่ำลงมาจากเจ้า GLE 300D นะ ตัวนั้นนะ5ล้าน1ตัวนี้ 4.699 ล้านบาท เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ารายละเอียดมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปมีอะไรที่เด่นมากขึ้น มีอะไรที่หายไปบ้าง แน่นอนครับในความโดดเด่นของเขาคือเครื่องยนต์ คือเทคโนโลยี Plug-in Hybrid ที่เป็นดีเซล เพราะเจ้า GLE 350DE ตัวนี้นะครับใช้เครื่องยนต์ดีเซลพื้นฐานที่มาจากเจ้า E220D นั่นเอง ก็คือเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ 2,000 ซีซีนะครับท่านผู้ชมครับ 190 แรงม้า 400 นิวตันเมตร นั่นคือเครื่องยนต์พื้นฐาน พ่วงกับมอเตอร์ไฟฟ้านะครับ 31.2 กิโลวัตต์อาวนะทำให้เจ้าตัวนี้นะครับมีแรงม้าเพิ่มมาถึง 320 แรงม้า แรงบิดเป็น 700 นิวตันเมตร ถือว่ามหาศาลมากๆ เมื่อเทียบกับน้ำหนักตัว เมื่อเทียบกับ body นะครับที่มีน้ำหนักตัวมากถึง 2.6 ตัน กับแรงบิด 700 นิวตันเมตร ที่ทำงานร่วมกันระหว่างมอเตอร์ไฟฟ้า และเครื่องยนต์ดีเซลตัวนี้ ทาง Mercedes-Benz ทำไมตัดสินใจที่จะทำเครื่องยนต์ดีเซล Plug-in Hybrid ก็ต้องบอกว่าอย่างที่เรียนให้ทราบครับ เพราะ body ตัวขนาดนี้ น้ำหนักตัวขนาดนี้ ทาง Mercedes-Benz เคยทำ Plug-in Hybrid ในเครื่องยนต์เบนซินมาแล้ว ในเจ้าตัว GLE 500e ตัวนั้นน่ะแรงไหมแรง สามารถที่จะพาเจ้า GLE คันนี้ไปได้หรือเปล่าไปได้ครับ แต่อัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันมันค่อนข้างที่จะเยอะไปหน่อยทำให้เขาตัดสินใจว่าหาเครื่องยนต์ที่พอดีพอดีมีแรงบิดมหาศาลใช้ได้และทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าที่ลงตัวก็เลยออกมาเป็นเจ้า GLE 350 DE คันนี้ ในอีกไม่นานนะครับ autolifethailand.tv นะครับก็คงมีโอกาสที่จะขับเจ้า GLE 350 DE คันนี้ได้แน่ แต่วันนี้เรามาดูสเปคกันก่อน อย่างที่เรียนให้ทราบครับความโดดเด่นเขาอยู่ที่ความเป็นดีเซล Plug-in Hybrid และขับเคลื่อน 4 ล้อด้วย ถ้าดูตามสเปค ถ้าดูตามตัวเลขต่างๆเนี่ยผมไม่ค่อยติดใจอะไรนะ ผมถือว่าเครื่องยนต์เขาเอาอยู่แน่ๆ มอเตอร์ไฟฟ้าเขาเอาอยู่แน่ๆ และมอเตอร์ไฟฟ้าเขาเป็น Plug-in Hybrid อย่างที่เรียนให้ทราบ 31.2 กิโลวัตต์อาวใหญ่มากๆนะ และสามารถวิ่งด้วยไฟฟ้าล้วนๆเนี่ย 106 กิโลเมตร และวิ่งด้วยความเร็วสูงสุดที่ 140 กิโลเมตรต่อชั่วโมงด้วย แต่ถ้าคุณวิ่งที่ความเร็ว 140 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแน่นอนครับ range ระยะทางก็ต้องลดลงมานะ อันนี้เป็นตามธรรมดาของรถ PHEV รถไฟฟ้าทุกรุ่น ทุกยี่ห้อเป็นแบบนี้อยู่แล้ว 106 กิโลเมตรคือ range การใช้งานแบบปกติ แบบทั่ว ๆ ไป และถือว่าเป็นรถ Plug-in Hybrid ที่ขายอยู่ในประเทศไทยนะครับ ที่มี range ระยะทางในการวิ่งที่ไกลที่สุดแล้ว ชาร์จ 1 ครั้งนะครับ ถ้าชาร์จไฟบ้าน 11 ชั่วโมง แน่นอนครับ แบตเตอรี่มีขนาดใหญ่ขึ้น คุณก็ต้องใช้ระยะเวลาในการชาร์จไฟนานมากขึ้นแน่นอน ตรงนี้เป็นเรื่องธรรมดา 11 ชั่วโมงกับการชาร์จและแลกด้วย range ระยะทาง 106 กิโลผมถือว่าคุ้มมาก ๆ และทำให้รถคันนี้นะครับ เมื่อเติมน้ำมันเต็มถังนะ 65 ลิตร บวกกับ 100 กิโลของไฟฟ้า เขาวิ่งได้อยู่ที่ประมาณ 800 กิโลเมตร โคตรเยอะเลยกรุงเทพเชียงใหม่เติมน้ำมันถังเดียว บวกกับชาร์จไฟเต็มก่อนนะ คุณวิ่งกรุงเทพเชียงใหม่ถึงแน่ ๆ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่า GLE 350 DE คันนี้เนี่ยมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปจากรุ่นพี่เขาบ้างนะครับ และนี่คือด้านหน้านะครับ ถ้ามองคร่าวๆแล้วนะครับ ในรูปแบบของ styling ในรูปแบบของดีไซน์เนี่ยคล้ายๆกันแหละ ถ้าเป็นรุ่นพี่เขาคือ AMG Style นะครับ แต่ตัวนี้ไม่ใช่ละ มีเทคโนโลยีที่เปลี่ยนแปลงเหมือนกัน อย่างเช่นเทคโนโลยีไฟหน้า ไฟหน้านี้แน่นอนครับ ไม่ใช่multi-beam แล้วล่ะ แต่เป็น LED High Performance นะครับ ก็คือมีอะไรที่หายไปล่ะ LED High Performance กับ Multi Beam แน่นอนครับ ไฟหน้าที่เลี้ยวตามองศาพวงมาลัยหายไปนะครับ ในเรื่องของไฟหน้าที่หลบหลีกวัตถุด้านหน้าหายไป แต่เปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติยังมีให้ เปิดปิดไฟสูงอัตโนมัติยังมีให้ และ range ระยะของไฟสูง 650 เมตรนะ ไกลมาก ๆ นะครับ ถือว่าเป็นหนึ่งในเทคโนโลยีไฟหน้าที่ดีมาก ๆ อยู่แล้วนะครับ แต่ไม่ได้เลี้ยวตามองศาพวงมาลัยไม่ได้หลบหลีกวัตถุด้านหน้า แต่ถ้าเป็นการใช้งานปกติเขามีให้ แต่อย่าลืมนะ ราคาเขาลดลงไป 500,000 บาท เมื่อเทียบกับรุ่นพี่เขา ด้านหน้านี้เซ็นเซอร์ด้านหน้านี้นะครับท่านผู้ชมครับ มีในเรื่องของ Cruise Control นะ ไม่ได้มี Adaptive Cruise Control นะครับ แต่ Cruise Control ของเขาเนี่ยมีในเรื่องของการเบรกให้ด้วย ซึ่งเราได้ลองขับใน GLC ซึ่งผมชอบมาก ๆ นะ เขาจะให้ความรู้สึกคล้าย ๆ กับ Adaptive Cruise นั่นแหละ แต่เวลารถคันหน้า เดินหน้าไปแล้วเราต้องกดคันเร่งตามไปเท่านั้นเอง ระบบเตือนการชนด้านหน้าและเบรกให้เนี่ยก็ทำงานได้ดีมากๆนะ เพราะมันหน่วงดีมาก ตัวนี้ผมชอบ คือมันไม่จำเป็นต้องไปถึง Adaptive Cruise ก็ได้ ถ้าเรา control อยู่นะ แทบจะไม่ต้องใช้เบรกเลยล่ะ ในการขับ และถ้าคุณเปิดใช้งานในเรื่องของ Cruise Control ของเขา มีเซ็นเซอร์หน้าให้ 6 จุด ก็แปลว่ากะระยะหน้า 6 หลัง 6 ทั้งคันนี้มีเซ็นเซอร์ 12 จุดด้วยกัน โอเคมาก ๆ นี่แน่นอนครับมีเซ็นเซอร์มาแบบนี้ ถอยจอดอัตโนมัติมีมาให้แน่ ๆ ทางเข้าซองและคู่ขนาน เขามีมาให้คุณด้วย รถใหญ่ขนาดนี้ต้องให้มา และสิ่งที่หายไปอีกหนึ่งอย่างก็คือกล้องหน้าหายไปนะครับ กล้องมองรอบคันไม่ได้มีให้มีให้แค่กล้องมองหลังแต่เพียงอย่างเดียว แต่ยังดีอะใจดีให้ระบบเซ็นเซอร์ช่วยถอยจอดมาให้ด้วย กล้องด้านบนนั้นหายไปแน่นอนครับ กล้องตรงนี้จะหายไปนะครับ เพราะ Adaptive Cruise เขาไม่มีนะ ตรงนั้นก็ต้องดูกันว่า option ที่มันหายไป option ที่เขาให้มาพอเพียงหรือเปล่า เพราะไม่ได้มีแค่นี้ที่ผมอธิบายภายในก็มีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปเยอะเหมือนกันแต่ดูด้านข้างกันก่อนอ่ะเราไปดูด้านข้างด้านนี้ดีกว่า ในส่วนของด้านข้างนะครับท่านผู้ชมครับ เด่นๆมาก็คือในเรื่องของล้อและยาง ล้อและยางเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงนะ รุ่นนี้เป็นขอบ 20 นะครับ ในขณะที่รุ่นพี่เขาเป็นขอบ 21 ลดไซส์ยางลงมา แต่ไม่ได้เป็น run flat นะ วันนี้เป็น radial ธรรมดา 275 50 R20 ของมิชลินนะครับ นี่เน้นนุ่มนวล สเปคนี้เน้นนุ่มนวลแน่นอน EQ Power ชัดเจนครับว่าเป็นเทคโนโลยีไฮบริดนะ มีชายบันไดมาให้นะครับ กระจกมองข้างนะครับ สีเดียวกับตัวรถ ไฟเลี้ยวเป็น LED มี blind spot ไหมแวบมี blind spot มาให้ กระจกข้างตัดแสงอัตโนมัติด้วยนะ เฮ้ย โอเค เป็น keyless แน่นอนอยู่แล้วนะครับ นี่คือด้านข้างของเขานะ เขายังคงความเป็นสไตล์ของรถครอบครัวอยู่ ต้องบอกว่าเป็นรถครอบครัวจ๋าๆเลยล่ะ เน้นหรูหรา เน้นเดินทาง ไม่ได้เน้นปราดเปรียวอะไรมากมาย แต่ด้วยพละกำลัง 300 กว่าม้า ปราดเปรียวแน่ๆ มาดูด้านท้ายครับท่านผู้ชมครับ นี่คือด้านท้ายนะครับ ยังคงเหมือนเดิมนะในสไตล์เนี่ยยังคงเหมือนเดิมแหละ ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปมากมายนะครับ ก็มีสปอยเลอร์ มีไฟเบรกดวงที่ 3 นะ ไฟท้ายเป็น LED มา มี 4MATIC แน่นอนครับ นี่คือระบบขับเคลื่อน 4 ล้อของเขา GLE 350 DE มันก็เท่ดีนะ DE โอเค มีระบบเซ็นเซอร์นะครับ อย่างที่บอกเซ็นเซอร์ท่อคู่นะครับ ตัวนี้เป็นโครเมียมลายมาทำให้ดูสปอร์ตมากขึ้น ดูดุดันมากขึ้น และมาพร้อมกับโคตรไว เซ็นเซอร์ดีมากนะครับ เตะง่ายกว่า Toyota Fortuner เยอะเลยอะนะครับ นี่ขึ้นมาแต่สูงนะ แต่ตัวนี้สามารถตั้งได้ ตั้งความสูงได้นะครับ ปิดลงมาครับกดค้างไว้ นะครับก็ตั้งระดับความสูงได้ถ้าท่านเจ้าของรถหรือว่าผู้ใช้รถเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆตั้งระดับความสูงได้นะครับไม่ต้องไปกระโดดนะเขาตั้งได้ว่าอยู่ที่ลักษณะการใช้งานของท่านนะครับและที่โดดเด่นอีกอย่างหนึ่งนะในความเป็น GLE 300DE อันนี้คือในเรื่องของแบตเตอรี่ที่วางไว้ท้ายรถนี้ เขาเป็นแบตเตอรี่รุ่นใหม่แล้วมันทำให้แฟลตแล้วนะครับไม่มีนูนแล้วอ่ะทำให้พื้นที่เก็บสัมภาระของเจ้า GLE 300DE เนี่ยค่อนข้างเยอะเลยนะ แต่มันก็ยังสูงๆอยู่หน่อยนึงแหละไม่ได้กว้างขวางใหญ่โตมากมายนักแต่ใช้งานได้แล้วและสามารถที่จะพับราบได้ด้วยและเมื่อเราเปิดฝาท้ายมาแบบนี้ทำให้เรารู้ว่าเจ้า GLE 300DE นี้คือ 5 ที่นั่ง ไม่ใช่ 7 ที่นั่งแล้วเก็บพื้นที่ไว้เก็บของดีกว่าอันนี้ครอบครัวธรรมดาธรรมดาเห็นไหม4 ล้าน 6ไม่ต้องเป็น 7 ที่นั่งเอาแค่ 5 ที่นั่งพอแต่เก็บสัมภาระสำหรับ 5 คนถ้าสำหรับ 5 คนเนี่ยสบายๆครับท่านผู้ชม ปิดไฟฟ้าแน่นอน นะครับเดี๋ยวเราไปดูที่เบาะผู้โดยสารตอน 2 และตำแหน่งผู้ขับนะครับว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไป option ไหนที่เขาเพิ่มให้ภายในหรูหราและสวยงามแค่ไหนครับ และจุดหนึ่งนะครับที่น่าสนใจนะในเจ้า GLE 300D อย่างเมื่อสักครู่นะครับคือบานประตูทั้ง 4 บานเนี่ยเป็นสามารถที่จะเปิดด้วย keyless หมดเลยนะไม่ใช่ว่าจะเปิดได้เฉพาะ 2 บานหน้าเท่านั้นแต่บานผู้โดยสารตอนหลังก็ keyless ให้ด้วยขึ้นลงง่ายด้วยท่านผู้ชม ไม่จำเป็นต้องเหยียบเลยนะไม่จำเป็นต้องเหยียบชายบันไดเลยนะ นี่ผมสูง 170 นะขึ้นลงเนี่ย คือการดีไซน์ความสูงของเขาเนี่ยออกแบบมาให้ขึ้นลงได้ง่ายไม่ต้องปีนนะครับและผู้โดยสารที่มีอายุและกันคุณพ่อคุณแม่เราขึ้นได้ง่ายนะครับ ดูตำแหน่งการนั่ง โอ้ย โคตรใหญ่เลยอ่ะโหใหญ่มากนะครับมีไฟให้มีที่มือจับให้แต่ใหญ่มากนะครับดู headroom โห headroom สูงมากนี่เหลือเกินฝ่ามือ นี่ legroom แต่สิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปครับท่านผู้ชมครับคือ แอร์ไม่ใช่ auto แล้วนะเป็นแค่ช่องพัดลมอย่างเดียว รุ่นพี่เขารุ่นเดิมเนี่ยแอร์4โซนนะนี่เหลือแค่2โซนหน้าตัวนี้ไม่ใช่แล้วแต่มี USB มาให้2จุดเป็น USB-C ด้วย2จุดแต่มันเนี้ยบมากๆนะครับเนี่ยทุกอย่างเนี่ยโหเนี้ยบว่ะ วางแก้วน้ำ2แก้วนะมันไม่ซ่อนไว้นะมันฝังแบบนี้อันนี้ลด cost ไปหน่อยนะครับนี่ที่จับเฮ้ยแต่นั่งสบายนั่งสบายมาก แต่ไม่รู้ว่าถ้านั่งในระหว่างการขับนะ มันจะเป็นยังไงเพราะว่าเบาะมันค่อนข้างจะแข็งหน่อย เบาะมันแข็งๆหน่อยเว้ยแล้วมันไม่ค่อยรับตัวแต่เดี๋ยวขอลองนั่งในสถานการณ์ที่ขับจริงๆก่อนว่าเป็นอย่างไรนะครับแต่นี่คือความรู้สึกที่เรามานั่งในตอนนี้ อ่ะเมื่อสักครู่นะครับบอกว่าเบาะพับได้นะเดี๋ยวจะพับเบาะ เข้ามาเลยรู้สิ่งที่หายไปอีกหนึ่งอย่าง หลังคา panoramic หลังคา panoramic sunroof หายไปครับท่านผู้ชมหลังคาหาย นะครับเป็นหลังคาธรรมดาสีดำๆครับนี่เบาะพับปรับมา นี่ครับเบาะก็พับมานะ 60-40 นะครับ แต่มันก็ไม่ได้ราบแบบราบสนิทแฟลตลงไปนะ ก็ยังมีนูนๆเนินๆอยู่เหมือนกัน แต่ก็โอเค พับได้ก็ถือว่าโอเคมากๆแล้วนะมาเดี๋ยวเราไปดูด้านหน้าครับท่านผู้ชมครับว่าสวยงามแค่ไหนครับ และนี่คือภายในนะครับ ตอนนี้ผมมาอยู่ในตำแหน่งผู้ขับนะ นี่เป็นรุ่นใหม่แล้วนะของเจ้า GLE 300 DE 24 ฟุตอะนะครับ ดูหน้าจอนะครับ โอ้ใหญ่มาก นี่นะ ดู เบลอเบลานี่คือหน้าจอที่ใหญ่ที่สุดที่ Mercedes-Benz มีแล้วนะครับ นี่เขาใส่เข้ามาให้ โหมาเต็มเหมือนกันนะท่านผู้ชม อันนี้เป็นหน้าจอรุ่นใหม่ เป็นระบบสัมผัสด้วยนะฮะ นะเป็นระบบสัมผัสด้วย โอเคมากๆโอ้เบาะไฟฟ้า เบาะเป็นเบาะไฟฟ้า ทั้งสองข้างนะ ทั้งผู้โดยสารตอนหน้าก็เป็นเบาะไฟฟ้าด้วยนะครับ 8 ทิศทาง ถ้านับหัวนี้ด้วย ก็จะเป็น 10 ทิศทาง <laughs> ให้มาโคตรเต็มนะครับนึกกล้อง นี่กล้องนะครับ มีกล้อง นี่มีกล้องมองหลังอย่างเดียว แต่กล้องตัวนี้คือไว้สำหรับในเรื่องของการถอยจอด park นะครับสำหรับการถอยจอดพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยหนังนะ ตัวนี้ไม่ใช่เป็นเกียร์นะ ตัว Paddle Shift ตัวนี้ไม่ใช่เป็นเกียร์ แต่ตัวนี้เป็นตัว KERS เรียกว่าเป็นตัวที่หน่วง regen แบตเตอรี่กลับมา regen การใช้งานของมอเตอร์กลับมานะครับ เวลาเราวิ่งไปนะครับ อยากให้มันชาร์จไฟกลับมาเร็วๆ ก็ตั้ง regen ได้ regen นี่ตั้งได้ 5 ระดับ แต่ถ้าเป็นค่า default เขาตั้งอยู่ที่ระดับ 2 อยู่ โอ้ให้มาเยอะแยะดีว่ะนะ ก็ใหญ่โตดีครับ ช่องเสียบ USB มี 1 ช่องเป็น USB-C นะ นี่ วางแก้วน้ำ2แก้ว เฮ้ย ไม่เป็นที่ชาร์จแบบ wireless เว้ย ไม่ได้เป็น wireless charge เว้ย ไม่ได้มีให้ นี่เป็น power 1 ช่อง แล้วก็ USB-C อีก 2 ช่อง เป็นนั่งสบายไหมนั่งสบายดีนะครับ ไม่นานครับ ไม่นาน น่าจะสักเมษานะ ผมน่าจะเอาเจ้าตัวนี้ไปลองขับนะแล้วจะมาดูซิว่าเครื่อง Plug-in Hybrid ในความเป็นเครื่องยนต์ดีเซลเนี่ยเป็นอย่างไรปะเดี๋ยวเราไปสรุปกันดีกว่าครับว่าเจ้ารถคันนี้เนี่ยน่าใช้ไหม ราคาหายไป 500,000 แล้วครับผม และนี่แหละครับท่านผู้ชมครับ กับการพาชมในแบบคร่าวๆนะกับเจ้า Mercedes-Benz GLE DE วันนี้ต้องยอมรับครับว่าเบนซ์เขาก็มาแรงเหมือนกันนะ เครื่องดีเซล Plug-in Hybrid ตัวแรกของเขา ต้องรอลุ้นกันครับว่าเครื่องยนต์ตัวนี้เนี่ยเมื่อใช้งานจริงเนี่ยเป็นอย่างไร เพราะตามสเปคเนี่ยเหลือเฟือมากๆ 320 แรงม้า 700 นิวตันเมตร เขาพา body ของ GLE ไปได้แน่ๆ น้ำหนัก 2.6 ตัน สบายๆ แต่ต้องดูว่าอัตราเร่งเป็นอย่างไร ความสนุกสนานในการขับเป็นอย่างไร Feeling ในการขับรถคันนี้จะเป็นอย่างไร แต่ที่แน่ ๆ ค่าตัวที่ลดลงมาเหลือเพียงแค่ 4.699 ล้านบาทจาก 5.1 ล้านบาทในตัวรุ่นพี่ของเขาทำให้ GLE 350DE ตัวนี้มีโอกาสที่จะสร้างยอดขายในตลาดรถยนต์เมืองไทยได้ดีมาก ๆ ทีเดียว รถราคาไม่ถึง 5 ล้านในความเป็นเบนซ์นะครับ ในความเป็นเทคโนโลยี Plug-in Hybrid วิ่งด้วยไฟฟ้าล้วนๆ 106 กิโลทำให้รถคันนี้เนี่ยสามารถจะใช้งานในเมืองได้สบายๆ คุณชาร์จไฟตอนคืน ในเวลากลางวัน คุณใช้งานเจ้าคันนี้โดยที่ไม่ต้องใช้น้ำมันเลยสักหนึ่งหยดก็ได้ 106 กิโลสามารถใช้งานได้เหลือเฟือจริง ๆ ในความเป็น Pure EV ผมอยากลองใช้เลยว่าดูซิว่าใน 1 อาทิตย์เนี่ยผมจะเติมน้ำมันเท่าไหร่ ถ้าเราใช้งานในเมืองอย่างเดียว รถติด ๆ อย่างเดียวเนี่ยเปลืองไหม106 กิโลเนี่ยวิ่งในเมือง วิ่งเข้าสาทรวิ่งเข้าสุขุมวิทกลับบ้านเนี่ยเขาจะใช้งานจริงได้ที่เท่าไหร่ ถ้าได้ที่ 80 กิโลเมตรนี่ก็สุดยอดแล้วนะครับ และนี่คือสิ่งที่ผมอยากจะทราบนะครับในสมรรถนะในประสิทธิภาพของแบตเตอรี่ของเขา ประสิทธิภาพของการใช้งานของเขาว่าเป็นอย่างไรใช้งานในชีวิตประจำวันคุ้มหรือไม่คุ้มกับรถ body ขนาดนี้ และไม่ต้องเติมน้ำมันเลยทั้งอาทิตย์ทำได้ไหมอีกไม่นานเรารู้กันครับ กับ Mercedes-Benz GLE 350DE คันนี้กับ autolifethailand.tv และผมนิธิ ท้วมประถมครับ วันนี้ขอติดไปก่อนนะ น่าใช้หรือไม่น่าใช้แต่ด้วยเทคโนโลยีและราคาที่ปรับลงมา ผมถือว่าเขาคุ้มค่าและน่าใช้ครับ แต่จะสรุปเป๊ะๆ แน่ ๆ ขอลองขับให้ชัวร์ๆครับ แล้วจะรู้เลยว่าคันนี้คุ้มหรือไม่คุ้มกับค่าตัวที่ 4.699 ล้านบาทครับ และวันนี้ autolifethailand.tv นะครับ และผมนิธิ ท้วมประถมนะครับ ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่สละเวลาในการรับชมครับ ท่านผู้ชมคิดอย่างไรครับกับเจ้า GLE 350DE คันนี้ Plug-in Hybrid ที่เป็นเครื่องยนต์ดีเซล เห็นด้วยหรือเปล่า น่าใช้หรือเปล่า แสดงคอมเมนต์เข้ามาเลยครับ และคิดว่าเขาคุ้มหรือไม่คุ้มครับ ผมรออ่านคอมเมนต์จากท่านผู้ชมอยู่นะครับ และวันนี้ครับขอขอบคุณทุกท่านที่สละเวลาในการรับชมอีกครั้งครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ